สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาต่ออีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็ลักษณะข้าวแปลงนี้ก็หลังจากเรา ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ เราจะมาเรียนรู้ถึงเรื่อง แมลงกันต่อนะครับ ปุ๋ยสูตรที่เราใส่ตอนนี้ก็เขียวดีนะครับ ลักษณะข้าวมีอาการยืดใบยืดต้นดีนะครับ ในฤดูหนาวนะครับ ขอย้ำก่อนว่าเป็นข้าวฤดูหนาวนะครับ ก็ ข้าวมีลักษณะดีนะครับ ผ่านก็คือต้นต้นพุ่งนะครับ ใบพุ่งแล้วก็ไม่มีอาการเฟื้อใบมากจนเกินไป หรือว่าใบกำลังพอดีนะครับ หรืออยู่ในจุดที่เราโฟกัสได้นะครับ หรือพูดในภาษาแบบ อีกวิธีหนึ่งก็คือโฟกัสได้ดูแลเรื่องแมลงได้ดี แล้วข้าวก็ เจริญเติบโตผ่านอยู่ในเกณฑ์ว่าไม่งามเกินไปแล้วก็ไม่แจ้เกินไปนะครับ ลักษณะก็ สวยนะครับสำหรับสายตาผมนะสำหรับแบบพื้นที่เรามาเช่าอ่ะมันไม่ได้พื้นที่ที่ว่าเราบำรุงดินนะครับ มันเป็นพื้นที่ที่แบบเขาทำนาแล้วเราก็มาขอเช่าทำต่อนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นนาปังนะครับ เพราะว่า รุ่นนาปีเขาทำไปแล้วใช่ไหมเราก็มาต่อนาปังเนี่ยค่อนข้างจะเป็นดินที่น่าจะพูดง่ายๆว่าอาจจะช้ำนะครับ อาจจะช้ำมารุ่นหนึ่ง แต่ก็ไม่ถือว่าช้ำมาก ก็เราก็มาเช่าทำต่อว่าลุ้นเสี่ยงเอานะครับ เสี่ยงในที่นี้ก็เสี่ยงเรื่องน้ำด้วยนะครับ น้ำจะเพียงพอหรือเปล่า แต่เราจะใช้การทำเปียกสลับแห้ง เปียกสลับแห้งในที่นี้ ความหมายของเปียกสลับแห้งที่ทุกคน ไม่ค่อยจะเข้าใจกัน หรือว่าเข้าใจยากคือยังไง เปียกสลับแห้งก็คือการใส่น้ำหลังฉีดยาฆ่าหญ้าใช่ไหมครับ ใส่เสร็จปุ๊บหว่านปุ๋ยฉีดยาแล้วปล่อยให้มันแห้งตามธรรมชาติ อันนี้เรียกว่าเปียกสลับแห้ง ไม่ใช่ว่าวิทน้ำใส่แล้วหว่านปุ๋ยเสร็จไปปล่อยน้ำออก อันนั้นมันไม่ได้เรียกว่าเปียกสลับแห้ง อันนั้นเรียกว่าคุณปล่อยปุ๋ยทิ้ง หรือว่าปล่อยน้ำทิ้ง มันไม่มีประโยชน์ มันไม่คุ้มค่าที่คุณจะวิทน้ำแล้วก็ไปปล่อยทิ้งแบบนั้น มันไม่ถูกนะครับ วิธีที่ดีที่สุดแล้วก็มองว่าเราคุ้มค่ากับการใช้น้ำมันที่ประหยัดแล้วก็ได้ ทุกอย่างที่คุ้มที่สุดก็คือการที่เราวิทน้ำเข้าไปในนาหนึ่งหน เราต้องมีการใส่ปุ๋ยหรือฉีดยา วิธีนี้เป็นวิธีที่ผมมองว่าคุ้มทั้งค่าน้ำมันวิทน้ำแล้วก็คุ้มทั้งค่าปุ๋ยค่ายาที่เราใส่ เพราะว่าทุกการวิทน้ำหรือว่าทุกการที่เราใส่เข้าไปในพืชเนี่ย มันคือการเพิ่มต้นทุนนะครับ แต่การจะเพิ่มต้นทุนเราจะเพิ่มต้นทุนยังไงให้มันมีประสิทธิภาพที่สุดอันนั้นอ่ะ มันแล้วแต่ระบบการจัดการของแต่ละคน แต่ระบบจัดการของผมมันก็เป็นดังนี้นะครับ ผมจะพูดในระบบของผม ระบบแรกเลยก็คือเราวิทน้ำใส่หลังฉีดยานะครับแล้วเราก็หว่านปุ๋ยไปเป็นปุ๋ยสูตรเขาเองหรือว่าปุ๋ยผสมเองก็คือยูเรียหนึ่ง สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สิบห้า ห้า ยี่สิบ สองนะครับก็คือสี่ลูกในรอบแรกสี่ลูกใส่ได้ แปดถึงสิบ ไร่นะครับหรือคุณจะเอาไปใส่สิบสองไร่ก็แล้วแต่นะครับว่าคุณจะหว่านได้หรือเปล่าลักษณะข้าวก็ตามสภาพแบบนี้นะครับ และขอย้ำว่านี่เป็นฤดูหนาวนะครับหลังจากเราหว่านปุ๋ยไปได้สามวันนะครับ สองถึงสาม วัน ข้าวก็มีลักษณะเติบโตสมบูรณ์ตามภาพที่ท่านเห็นและสิ่งที่ผมจะมาเล่าต่อจากการใส่ปุ๋ยก็คือเรื่องแมลงแล้วก็เชื้อรานะครับแมลงในที่นี้ก็พูดถึงวงจรแมลงก่อน วงจรแมลงจะเริ่มเข้าระบาดหรือว่าทำลายหลังจากใบข้าวกลางหรือว่าใบข้าวเริ่ม เปิดอ้านะครับ เปิดอ้าแล้วต่อด้วยการที่เราใส่ปุ๋ยเข้าไป ใบข้าวเปิดอ้าแล้ว ใบข้าวจะเริ่มโค้งงอ เข้าใจตรงนี้ครับว่าใบข้าวมันจะเริ่มโค้งงอเมื่อใบข้าวโค้งงอปุ๊บ สิ่งที่เราจะได้นะครับ ก็คือแมลง นะครับหรือว่าแม่ผีเสื้อเนี่ยมันจะเริ่มมาวางไข่หรือว่ามาเกาะอยู่ใต้ใบข้าว นะครับเมื่อมันเกาะอยู่ใต้ใบข้าวเนี่ย สิ่งที่ นกกระยางนะครับหรือว่าศัตรูของผีเสื้อตัวนี้มันจะมองไม่เห็นก็คือมันแอบอยู่ใต้ใบพรางอยู่ใต้ใบทำให้พวกนกหรือว่าศัตรูของมันเนี่ยไม่สามารถมองเห็นหรือว่ามากินมันได้ฉะนั้นทำให้เราต้องทำการฉีดยาหลังใส่ปุ๋ยประมาณหนึ่งวันหรือว่าสามวันนะครับฉีดเลยครับฉีดเพื่อให้แมลงเหล่านั้นอ่ะมีการพรางตัวหรือว่าหลบหลบซ่อนอยู่ในใบข้าวเนี่ยได้น้อยลง หลังจากเราฉีดยาไปประมาณวันนะครับหรือว่าฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจจะมีพวกนกกระยางนะครับ หรือว่าพวก นกนางแอ่น นะครับนกศัตรูของมันเนี่ยมาลงกินต่อจากที่เราฉีดเพราะว่าแมลงไม่สามารถที่จะพรางตัวได้แล้วนี่แหละครับคือวงจรถ้าเราไม่ตัดวงจรในช่วงข้าวหลังหว่านปุ๋ยเนี่ย มันจะไปเริ่มมีอาการ ที่ข้าวถูกทำลายช่วงสามสิบวัน ซึ่งถ้ามันไปมีการทำลายช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันปุ๊บเนี่ยก็คือผีเสื้อวางไข่เสร็จประมาณเจ็ดวันแตกตัวก็จะตกอยู่ประมาณสามสิบวันสามสิบวันเป็นหนอนหนอนก็จะเริ่มเข้าต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหนอนเป็นเพลี้ยเป็น พวกบัวอะไรต่างๆก็จะเริ่มทำลายช่วงสามสิบวันเมื่อมันทำลายช่วงสามสิบวันปุ๊บชาวนาไม่รู้เรื่องนะครับไม่รู้เรื่องก็ชาวนาก็จะเอายาน็อกไปฉีดตอนสามสิบวันซึ่งในช่วงสามสิบวันปุ๊บมันไม่ได้เป็นแค่ยาน็อกอย่างเดียวแล้วครับ คุณจะต้องเข้าใจว่าในช่วงสามสิบวันมันไม่ได้ทิ้งไว้แค่หนอนมันทิ้งไข่ มันทิ้งไวรัส นะครับทิ้งเชื้อทิ้งปรสิตต่างๆ ทำให้พวกท่านเนี่ย อาจจะ ไม่เข้าใจในจุดนี้นะครับว่า ทำไม ผมถึงฉีดยาทุกเจ็ดนะครับเจ็ดวันถึงสิบวันนะครับไม่เกินสิบวันทุกครั้งเพราะว่าผมจะฉีดใน ในช่วงรอบตัดนะครับรอบตัดระหว่างขั้ว แมลงวางไข่นะครับหนึ่งเรื่อง ตัดช่วงแมลงวางไข่แล้วก็ตัดช่วงที่ ผีเสื้อหรือว่าแม่ของหนอนเนี่ยเริ่มมาวางนะครับผมจะไปตัดช่วงนั้นมากกว่า ก็คือ แม่ผีเสื้อมาวางปุ๊บ เราใส่ยาพวกอีมาหรือว่ายาน็อกเนี่ยมันก็จะตายถูกไหมครับไอ้ส่วนที่เหลือก็วางไข่เหมือนเดิม สรุปเราไม่สามารถที่จะฉีดยา ฆ่าแมลงตายในนาได้ทุกตัวนะครับ ขอย้ำก่อนยามันอาจจะฉีดถึงบ้างไม่ถึงบ้าง มันไม่ได้ฉีดแล้ว โดนตัวแล้วก็ตายทุกตัวนะครับยาน็อกฉะนั้นเมื่อเราฉีดยาน็อกไม่ตายทุกตัว เราทำไงครับเราก็ต้องผสมยาดูดซึมยาดูดซึมจะเข้าไปที่ใบเซลล์ใบแล้วก็ท่ออาหารของพืช ทำให้แมลงผีเสื้อพวกนี้บางตัวมันมาสิงสถิตแล้วมันก็ไปได้รับสารเคมีที่อยู่ในต้นพืช มันก็จะดูดซึมค่อยๆดูดซึมตายตามสภาพแบบนี้ นะครับส่วน ไอ้ที่เหลืออยู่มันก็จะแตกตัวไปเป็นไข่นะครับ มันก็คือมันวางไข่สำเร็จอะ เข้าใจตรงนี้มันมีทั้งหมดสามระยะระยะแรกผีเสื้อโดนยาน็อกตาย ระยะที่สองผีเสื้อไม่ตายมันก็จะเริ่มวางไข่ นะครับวางไข่ไปได้สักพักหนึ่งมันโดนพวกสารดูดซึมมันก็จะตาย ส่วนไอ้ที่เหลือมันก็คือวางไข่ได้สำเร็จ เมื่อมันวางไข่สำเร็จแล้วคุณไม่ได้ฉีดยาพวกลูเฟนหรือบูโพเพนซินไข่มันก็จะเริ่มฟักตัวในช่วงเจ็ดวัน เมื่อมันฟักตัวในช่วงเจ็ดวัน ลูกของมันก็คือหนอนกอหรือว่าเพี้ยอ่อนเพี้ยต่างๆหรือว่าลูกบัวตัวอ่อนบัวมันก็จะเริ่มแตกตัวไปเป็นหนอนระยะแรก หนอนระยะแรกมันจะมีภูมิคุ้มกันหรือว่า เป็นตัวอ่อนที่อ่อนแอซึ่งมันอาจจะโดนยาดูดซึมที่คาต้นหรือว่ามันไปกัดต้นข้าวเราไปเจาะต้นข้าวเราตาย ฉะนั้น สิ่งที่มันจะโดนเข้าทำลายก็คือสามสิบวันสามสิบห้าวันพอดีฉะนั้นสามสิบห้าวันยาเริ่มเสื่อมฤทธิ์ครับไม่ว่าจะเป็นดูดซึมเป็นเป็นอะไรก็แล้วแต่ระยะสิบห้าวันเนี่ยยาจะเริ่มเสื่อมฤทธิ์เริ่มหมดฤทธิ์ทำให้ระยะนั้นเราทำไงครับเราก็ เอายาแมลงมาฉีดซ้ำช่วง สามสิบถึงสามสิบห้า วันอีกรอบหนึ่ง เข้าใจตรงนี้ครับ นี่แหละแล้วยาที่เราใส่ก็อะไรก็มีคุมไข่เหมือนเดิมนะครับเพราะวงเวียนมันมาเหมือนเดิมอยู่แล้วคุมไข่น็อก นะครับ ก็ใส่ให้มันครบนะครับผีเสื้อก็ฆ่าผีเสื้อ ฆ่าเพี้ยก็ฆ่าเพี้ยคุมไข่ก็คุมไข่ นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือการลอกคราบ อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายการลอกคราบให้ฟัง การลอกคราบนี่คือผีเสื้อไม่ใช่ผีเสื้อนะครับหนอนเนี่ยมันมีทั้งหมดสองระยะนะครับระยะแรกคือระยะตัวอ่อน เมื่อตัวอ่อนมัน เข้าไปที่เจาะทำลายต้นข้าวแล้วมันกินต้นข้าวแล้วมันไม่ตายนะครับมันจะลอกคราบเป็นตัวที่สองลอกคราบจนไปเข้าสู่ระยะดักแด้นะครับ ดักแด้เสร็จปุ๊บมันก็จะวนเวียนไปกลายมาเป็นแม่ผีเสื้อใหม่แล้วมันก็วางอยู่ในนาข้าวท่านเหมือนเดิม มันจะเป็นระบบแบบนี้นะครับตามคอนเซ็ปต์ มันก็แล้วแต่คนจะคิดแล้วแต่คนจะคำนวณผมแค่เล่าอะไรในสไตล์ของผมให้ฟังนะครับวันนี้ก็คงได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบวงจรชีวิตในแบบสั้นๆอธิบายแบบง่ายๆเข้าเนื้อเลยนะครับเรื่องปุ๋ยก็บอกไปแล้วนะครับใส่ปุ๋ยฉีดยา ฉีดทำไมถ้าไม่อยากมีปัญหาสามสิบวันฉีดถ้าไม่อยากให้ข้าวเกิด ปัญหาคือมันไม่เจริญเติบโตไปเรื่อยๆหรือว่าเจริญเติบโตต่อเนื่องคุณก็ ใช้ การทำแบบที่ผมอธิบายอ่ะเดี๋ยวผมฝากแถมความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับเรื่องหนูแล้วกันเห็นว่ามีปัญหาเรื่องหนูกันเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าหัวคะนาผมแม่งโคตรรกถามว่าทำไมไม่ตัด ต้นทุนครับ การตัดหญ้าบนหัวคะนาเราจะต้องใช้น้ำมันในการตัด ซึ่งแม่งก็ต้องไปนั่งจดใส่สมุดอีกเมื่อเราไปนั่งจดใส่สมุดแม่งก็บวกต้นทุนเข้าไปลิตรละสามสิบบาทสามสิบห้าบาทนะครับ ยังไม่รวมผสมโอตาลูปอีกฝาละสามบาทนะครับฉะนั้นลิตรละสี่สิบคุณโดนแน่นะครับตัดหญ้าข้างหัวคะนาเนี่ยก็คือนาสี่ไร่เนี่ยตัดรอบหัวคะนาทั้งหมดเนี่ย ผมบอกเลยว่ามีเป็นแน่นะครับลิตรหนึ่งอ่ะหมดแน่แน่นอนนะครับหมดแน่นอนลิตรหนึ่งฉะนั้น ผมมีวิธีกำจัด หนูให้พวกท่านแล้วกันนะครับเดี๋ยวฝากไว้เป็นวิธีการให้ฟังดีๆชัดๆอย่างแรกไปซื้อยาเม็ด เบื่อหนูนะครับ ฟังดีๆนะครับเป็นยาเม็ดเบื่อหนูสีดำๆเอามาตำฟังนะครับเอาซื้อยาเม็ดเบื่อหนูมาตำนะครับผสมกับขี้ใต้นะครับขี้ใต้ที่เราจุดลนไฟ นะครับเอามาตำตำรวมกันเลยครับตำยาผงก่อนตำยาผงเสร็จใส่ขี้ใต้ลงไปแล้วก็ผสม เอ็ม ร้อย เอ็ม ร้อยห้าสิบเราเนี่ยแหละครับผสมเข้าไปนิดหนึ่งนะครับแล้วอย่างสุดท้ายก็คือข้าวเปลือกแช่น้ำ เอาข้าวเปลือกไปแช่น้ำนะครับให้มันรู้สึกว่า ชื้นๆแฉะๆหน่อยแล้วก็เอายาพวกนี้มาเค้านะครับใส่ถุงมือเรียบร้อยนะเค้าเค้าเค้าแล้วก็เอาไปหว่านหรือว่าเอาไปหยอดตามทางตามรูของหนู รับประกันครับหายนะครับหนูหายตายแน่นอนแล้วก็กรุณาเห็นหนูตายแล้วก็อย่าไปแดกนะครับแดกแล้วเดี๋ยวเราก็ตายไปกับมันนั่นแหละครับฉะนั้นก็โอเคนะคงได้ความรู้เรื่องอะไรหลายๆอย่าง ที่เราอยากจะฝากค่อยๆเรียนรู้ไป นะครับส่วนเรื่องการปล่อยเปียกสลับแห้งหลังจากเราใส่ปุ๋ยฉีดยาแล้วเนี่ยเราจะกลัวหญ้าไหมไม่ต้องกลัวครับ ท่านเข้าใจระบบ ธรรมชาติกลไกตะไคร่น้ำไหมครับ กลไกตะไคร่น้ำมันจะช่วยตกผนึกตะไคร่น้ำทำให้พื้นดินเราเนี่ยแห้งช้าแล้วตะไคร่น้ำที่จับตามพื้นดินทำให้น้ำเราเนี่ย ค่อนข้างจะ เก็บน้ำได้ดีแล้วก็เก็บความชื้นได้สูงแล้วก็ทำให้ตะไคร่น้ำที่อยู่ใต้ข้าวเนี่ยมันจะคุมหน้าดินได้ดีซึ่งเป็นการใส่ปุ๋ยเลโชที่ดีนะครับถ้าเกิดตะไคร่น้ำไม่ใช่ว่าตะไคร่น้ำมีข้อเสียนะตะไคร่น้ำเป็นข้อดีหลายๆอย่างที่บางคนไม่ได้เข้าใจคนไหนที่ทำนาแล้วน้ำใสหญ้าขึ้นใต้น้ำครับแต่ถ้าคนไหนที่ทำนาแล้วหว่านปุ๋ยมีตะไคร่น้ำเนี่ย ตะไคร่น้ำเคลือบดินอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยตะไคร่น้ำจะเคลือบดินอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยแหวกออกก็ไม่ออกเนี่ยเนี่ยตะไคร่น้ำหรือว่าฟองเนี่ยเคลือบดินเงี้ยหญ้าจะขึ้นไม่ได้นะครับ นี่คือเหตุผลที่ว่า ถ้าคุณเข้าใจอะไรหลายๆอย่างในนามันก็จะดูเหมือนง่ายทำเหมือนจิ๊บจิ๊บไปเลยสำหรับผมเช่าที่ไหนผมบอกเลยว่าเช่าที่ไหนนาที่ไหนข้าวแม่งก็เหมือนกันแหละครับ ดินไม่ดินดินไม่ได้เป็นตัวบอกว่าข้าวมันจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ปุ๋ย คุณใส่ปุ๋ย สูตรอะไร นะครับข้าวคุณกินปุ๋ยแบบไหนพันธุ์ข้าวนั้นนะเรียนรู้แค่นี้นะครับ เรื่องดินไว้ก่อนพี่ ส่วนที่จุดสำคัญที่อยากให้โฟกัสจริงๆอ่ะคือคุณทำหน้าดินให้มันลึกแค่ไหนต่างหากหน้าดินลึกมากเท่าไหร่ข้าวก็ยิ่งงามเท่านั้น นะครับฉะนั้นก็วันนี้ขอตัวฝากไว้แค่นี้สำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ